MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆ ใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับแผนบวกโค้ชเท่ากับ D1 อีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะเป็นสไตล์ Possession Game นะ แล้วก็เป็นแผน 3-2-4-1 นะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าแผนนี้บวกกับสไตล์นี้จะโหดสักแค่ไหนก็อันดับแรกก็ไปดูกันที่โค้ชก่อนนะทุกคนนะว่าเป็นโค้ชของคนไหนนะ ผมก็ใช้เป็นโค้ชของ แมนซิตี้โรแมนแบบนี้เลย ถ้าใครไม่มีก็สามารถไปซื้อกันได้นะทุกคนนะ ส่วนผมก็ซื้อมาแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ไปดูทีมกันเลยว่าเราเป็น ทีมอะไรนะ ก็กดไปที่ base team แล้วก็ยุโรป ให้เราติ๊กที่ยุโรปแล้วก็เลื่อนลงมา National นะ แล้วก็ให้เราเลือกนี่เลยออสเตรียเนาะทุกคนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้เรากดตกลงไปแล้วก็ back กลับมา ขอ change formation แล้วก็ default ไปแบบนี้ก็จะได้แผนนี้ออกมา 3-2-4-1 แบบนี้เลย ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่า Possession Game แล้วก็ 3-2-4-1 นี้จะโหดสักแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 100 ไลค์นะทุกคนนะ ก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าจะโหดสักแค่ไหนก็ดูกันเลยครับ
Las condiciones perfectas
มา
para jugar al fútbol.
เราเริ่มเกมแล้วเริ่มเกม
Lógicamente,
แล้วผมเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะทุก
eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar
คนมา ดูกันว่าแผนนี้จะ work ไหมนะ Possession Game นะ
este apasionante encuentro.
ก็ใครที่ชอบต่อบอลก็จังหวะนี้ก็ไปก่อนเลยเอโต้แปรก็ไม่รู้มี
Un gran escenario para jugar al fútbol.
ไม่เข้า
Tiene también
ยังเหนียวอยู่เห็นนะทุกคนนะใคร
un ambiente extraordinario.
ที่ชอบต่อบอลนะก็สามารถดูผมได้เลยนะคลิปนี้นะ ก็จะแบบ
Pónganse cómodos, amigos. El partido ya se está jugando.
เน้นต่อ บอลให้ทุกคนดูชัดๆพร้อมกันดู เกือบโดนแล้ว
¡Y va al arco!
แต่ว่าแบบ
Reacción extraordinaria del uno.
เรื่องเกมรับนี้ มันก็อยู่ที่คนนะทุกคน
Brillante. Qué instinto, qué ubicación,
มันก็อยู่ที่การบังคับของเราด้วยนะแต่มันเป็น
qué calidad para atajar.
หลังสามมันก็ต้อง ตั้งรับดีๆ
Es el primer tiro de esquina del encuentro.
นิดนึงนะ ก็ประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะแต่ถ้าเรามีฝีมือมากพอก็สบายๆนะทุกคน ไป
Messi despeja lejos de su arco.
สวนกลับ ก่อนเลยลูกนี้ อาทีเอโต้
Se dieron vuelta las cosas y ahora
เบิ้ลมาไม่ได้โอ้โห โดนตัดอีกแล้ว
quedaron muy expuestos atrás.
ตัดเข้าในมาก็ยังดักไว้ได้เข้ากลางมา เปียร่า เคียซ่า กระชากรอเพื่อนเข้ากลางมา
Intercepta y se queda con la pelota.
ติด ดูทุกคน ว่า
Intuyó el envío y se la jugó.
แบบ เวลาเราต่อบอลนั้นมันจะ smooth หรือเปล่าเวลาการยืน
Envío profundo a la carrera.
เกมดูจังหวะนี้มาที่เอโต้มองหาเพื่อนหมุนหนึ่ง ที
Pase al hueco.
ฝากมาที่เควินเดอะบอยโค้ง
Vio por el costado. Ojo, es muy buena. Ahí va el disparo.
ยิงอีก เซฟ
Qué buena tajada del uno.
ก็ เกือบเข้า นะโอ้โหยานซัมเมอร์ด้วย
El arquero volvió a exhibir sus grandes habilidades para atajar.
จะเข้าหรือเปล่าเนี่ย มาดูกันต่อ แบ็คแฮม เปิดเตะมุมลูกนี้นิ่งๆเข้ามา
Sacan el balón y aleja el peligro.
กูคิก หน้าประตู ยังเคลียร์ออกไว้ได้ ก็ยังได้ทุ่มอยู่นะทุกคนนะก็ดูไปพร้อมๆกันนะว่าแบบแผนนี้กับ
Es de manos.
Possession Game จะ work หรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะ work นะดูจังหวะนี้หาช่องเห็นเพื่อนแล้วให้มาลูกนี้ก็
De Bruyne.
ยก
Está habilitado, se va de cara al gol.
ติด โอ้โหโดนอัด แต่ยัง สวนแล้วก็ยังได้อยู่เวียร่า
Se no prospera. Están imprecisos hoy.
เข้ามา ที่เอโต้
Ya viene el movimiento, atención.
หมุนหาเพื่อนไม่เจอโดนสวนแล้ว
Traba, lucha y gana el balón.
แทงเข้ามา
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
1 แล้วก็ 2โดนดักไว้
Contragolpe elaborado
นี่ไงล่ะ
a la perfección y concluido de la peor
โหคุกคิกอยู่ที่กลาง
manera.
ทำไงแล้วก็แทงเข้ามาเวียร่า
Pasó muy bien.
คุกคิกอยู่ก็ยังได้ อยู่เขาก็ยังได้อีก
La recupera rápido. Así es como se tiene que hacer.
แทงมาที่ปีกซ้าย สอน ตัดเข้าในมาให้มาที่กลาง
Balón de nuevo hacia adentro.
เซฟไว้ได้
Una tibieza imperdonable.
ง่ายๆครับลูกนี้ ก็
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión.
โยนออกยาวออกมา พูดลิ้นพันๆติดกันซะแล้วทุกคนมาเคียซ่า
Hizo todo lo contrario.
กระชากมาลูกนี้ไม่มีใคร ตัดเข้ามาในที่เอ โต้
Recibe en zona peligrosa.
หมุนเข้ามาในแล้วก็แปะนิ่มนิ่ม โอ้โหทุกคน เล่นแบบสบายๆเลยนะเราแบบ ไม่ต้อง
¡De Austria!
เล่นยากนะแบบนี้นะแล้วก็เป็น โค้ชของคนนี้เราต้อง
Impresionante.
เล่นใจเย็นนิดนึงไม่ใช่ว่าจะแทงอย่างเดียว
La puso en un lugar inalcanzable.
Creo que acá no se le puede adjudicar ninguna responsabilidad al arquero.
นะทุกคนนะ ก็ดูที่จังหวะของมันด้วย ดูจังหวะนี้
La colocación de ese remate fue perfecta.
ยังดักไว้ได้ ก็ถือว่ารับพอใช้ได้เลยนะทุกคนนะดูว่าจะพอ ใช้ได้หรือเปล่านี่ไง
Se abre el marcador. 1-0 estamos.
เข้ามา ที่แบ็คแฮมไม่ถึงแต่ยัง
¿Quién otro podía hacer el gol?
ได้อยู่แบ็คแฮม
Es el hombre que marca la diferencia.
เมสซี่เปลี่ยนเข้ามาเอโต้เปลี่ยนอีกหนึ่งครั้ง
Eto.
เดอะบอ
Eto tocó profundo al delantero, pero le cortaron el pase.
ย จับบอลไม่โดน ปาด มาที่ปีกขวาของเขา
Se quedó corto con ese pase.
จี้เข้ามาโอ้โหล็อกมาหนึ่งที
Fue buena la concepción de la jugada,
คืน เข้ามาก็ติดผมเดอะบอยเมสซี่เห็นเพื่อนแล้วให้วิเอ
pero falló en la entrega.
Vieira
ร่าจะ ปาดให้เคีย
lee bien y corta el pase.
ซ่า
Sí, excelente anticipo.
ไม่ทัน ยัง ได้อยู่
No, muy flojo el pase.
เขานะยังได้ อยู่แทง
Es un pase que rompe la defensa.
แล้วก็เบียดไว้ได้สไลด์ไว้ ไม่ได้โอ้โหโดนหรือเปล่า
Vuelven a tener la pelota en su poder.
มาก็ยังเป็น
Era un contragolpe soñado.
ทีมที่เราที่ได้ครองบอลนะ เมสซี่
Tenía opciones de sobra para elegir,
ตัดเข้าในมายังได้ อยู่เว
pero se equivocó de manera increíble,
ล่า เอโต้เมสซี่
casi
แทงออกมาที่เดวิดแบ็คแฮมลองเปิดตัดเข้ามาดู
con displicencia.
Vuelve a jugarla hacia adentro.
ยังดักไว้ได้ก็ จบครึ่งแรกแล้วนะทุกคนนะ
45 minutos.
ก็ดูไปพร้อมๆกันนะทุกคนว่ามันจะ
Se ha terminado este primer tiempo.
ดีหรือเปล่านะ ก็เปอร์เซ็นต์ของมันก็เยอะอยู่นะ
Vivimos, sentimos, disfrutamos unos 45 minutos a puro fútbol, más que interesantes.
62% นะ ก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีเลยนะทุกคนถ้า เราได้ครองบอลเยอะนะ มันก็ แบบ
Esto está 1-0 y con un final abierto, amigos del fútbol.
สนุกในการเล่นมากขึ้นนะถ้าเราครองบอลเยอะไม่ใช่ต่อบอล กับหลังกับหลังนะทุกคน
Estuvieron firmes en defensa, certeros en ataque.
แบบมันต้องแบบครองบอล ให้เหนียวแน่นแล้วก็แบบต่อบอลทำชิง
Por eso se van al descanso en ventaja,
ขึ้นไปนะมันจะ
con todo lo que eso implica.
ทำให้เรา
La diferencia solamente es de un gol.
เล่นได้ดีขึ้นนะ ถ้าฝึกไป เยอะๆนะ
Esperemos que el segundo tiempo traiga más emociones.
ก็ ดูผมได้เลย ก็ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะ
Ya se juega, ya se vive, ya se siente
ก็ พอ ใช้ได้ ระดับหนึ่ง
segunda parte del encuentro.
ก็ประมาณนี้ดูกันต่อ
El 1-0 es una ventaja engañosa.
ครึ่งหลัง ก็ยังดักไว้ได้
Para mí,
คีวินบอย ปาดออกมาให้เคียซ่าเคีย
tiene que salir a jugar este segundo tiempo como si estuvieran 0-0.
ซ่ากระชากเข้าไปก่อนกระชากไม่มีเพื่อนหมุนกลับมาโดนชน เอาส่วนแล้วเมสซี่ ออกมาที่ ปีกขวาแทงเข้ากลางมาโดนดักไว้ได้1
Hakimi le saca la pelota y corta la jugada.
2 3ติกีตาก้า4 5โอ้ โหต่อบอล
Van elaborando el juego con ese intercambio.
ไมเคิลโอเว่นไม่เอาบอลเลยลูกนี้
Hernández.
กำลังสวยๆนะทุกคนนะแต่ว่าแบบ ต่อบอลขาดไปไม่ได้นะก็โดนสวนแล้วโอ้
Y el desmarque, atención.
โหโดนชน
Allí avanza con todo.
ยังแน่นอยู่ มาที่เวลา
Edmilson
ม้วนมา
entró con todo encima para ganar la pelota.
ม้วนมาอีกหนึ่งที ก็เข้ามาถ้าผมม้วนเป็นนะ
Bien marcado, bien defendido.
ถ้าใครม้วนเป็นก็จะเล่นแบบนิ่งๆแบบผมได้นะถ้าใครแบบ ใจนิ่งพอแล้วนะถ้าใครใจไม่นิ่งมันก็ทำไม่ได้นะทุกคนนะอย่าทำเด็ดขาดนะม้วนหน้าประตูนะ
Vieira. La juega profunda. Abre el juego.
อาจจะโดนฉกได้นะ
Lateraliza el ataque.
แต่จังหวะนี้ผมมาแล้วแบ็คแฮม
Beckham.
หมุนมาลองเปิด
Balón con el sector derecho, bien jugado.
โค้งมาลูก นิ้วโขก ซ้ำอีกทีนึง
Otro impacto.
เซฟ เขี่ยออกมาเอาเขี่ยไม่ดี
Gran pase a través de la defensa.
ยังได้อยู่นะ ก็ปาดออกมาที่ปีกขวาเขาจะวันทูหรือเปล่าก็ดักไว้ได้สบายลูกนี้
Ahí está el pase, puede ser bueno, ¿no?
เข้ากลางมา
No se entendieron esta vez.
เปียร่าแทงมาเคีย ซ่า
Abre el juego por la izquierda.
เคียซ่ามอง แล้วให้มาเมสซี่
Intenta un pase vacío.
ซี่ไม่มีเพื่อนเติมเลยให้เคี ยซ่าเหมือนเดิม
Abre la defensa con un pase entre líneas.
เคียซ่าลองเปิดหลอดมุ่งม่วงลูกนี้นิ่มนิ่ม โอ้โห
Golazo, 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 golazo,
ก็ทำกันได้สวยมากนะทุกคนลูกนี้นะ ก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะแผนนี้นะก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะทุกคนนะเวลาเราต่อบอลมันจะแบบไม่เหมือนแผนอื่นนะมันจะต่อบอลแม่นแล้วก็หาช่องว่างในการต่อบอลดีนะทุกคนนะดูอย่างเช่นจังหวะนี้
Dos goles de distancia.
ดิโอเนเมซี่โอ้โหโล่งเลยลูกนี้ก็แทงมาแล้วก็เปเข้าไปนิ่มๆลูกนี้นะก็3-0แล้วนะทุกคนนะ
Fiesta de goles.
ก็เห็นไหมเวลาแบบ มันจะขยับหาช่องดีมากนะถ้าเป็น
Partido recontra liquidado.
Possession Game แล้วก็แผนนี้นะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่ามันจะแบบขยับดีทุกแผนนะทุกคนนะมันก็ไม่ได้นะ
Distancia de 3 goles en el marcador.
Leyeron bien la jugada,
บางแผนมันก็ขยับตามดีตามโค้ดดีนะบาง
intuyeron que el rival podía equivocarse si lo presionaban y después
แผนมันก็ไม่ขยับตามนะ ก็จะประมาณนี้นะ
el contragolpe fue perfecto.
แบบโค้ดแผนบวกโค้ดนะก็จะ เท่านี้นะทุกคนนะเท่าที่ผมอธิบายให้ทุกคน
El partido está 3-0 ahora.
Estos últimos minutos han sido arrolladores
ฟังได้นะบางแผนกับบางโค้ดมันก็อาจจะ ไม่เข้ากันนะทุกคน
y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
มันไม่ได้อยู่ที่ตัวนักเตะ ด้วยนะบางครั้งนะผมก็ลอง
Mucha precisión ahora con esos pases.
ผมสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เข้าแผนนะ ทั้งที่เล่นตัวเดิม
Hubo un poco de indecisión en ese ataque y la terminaron perdiendo.
นะ แบบ
No pueden llegar al área rival.
จริงๆมัน ก็อยู่ที่แผนด้วยแล้วก็อยู่ที่แบบ โค้ชด้วยนะใครว่า
Linda chance de gol, puede ser.
ไม่ เกี่ยวก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
Se toma la cabeza en el banco. El entrenador no lo puede creer cómo se ha salvado de esta.
ถ้าใครว่าไม่ เกี่ยวนะ ก็ ประมาณนี้นะทุก คนนะคลิปนี้นะ
Creyó que de esta no zafaba, ¿eh?
ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
Timing perfecto.
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Messi. Avanza muy decidido. Messi, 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 Messi.
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ